อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดี วันที่ 16 วันนี้หวยออกนะ ก็จะไปเสี่ยงโชคดูคิวที่แม่เขาได้เมื่อวานนะ คิวที่ 35 ก็ ถ้าใครเข้ามาดูลองเสี่ยงโชคดูเนาะเผื่อฟุก ก็โอเคเหลืออีก 30 เส้น ใส่หัว ก็จะเสร็จเนาะบอลลูนนี่ผมจะทำตรงนี้ออกมาหน่อยหนึ่ง ให้มันคล้ายๆกับบอลลูนมากขึ้น จะได้สวยเนาะ สวยงามเนาะตัวนี้ผมจะใส่ลายให้เนาะ จะใส่ลายแล้วก็วันนี้ก็ใส่ก้นใส่ประตู จะใช้เวลากับมันวันนี้ให้เสร็จ ให้จบไปเลย ก็วันนี้น่าจะจบ ข้างล่างผมจะใส่แถบให้อีกเส้นนึงให้ดูแบบให้มันดูสวยงามขึ้น เพราะถ้าใส่เส้นเดียวมันดูไม่แข็งแรงไง ผมก็เพิ่มเข้าไปอีกเส้นหนึ่ง ตอนนี้ปกติผมจะใส่เส้นเดียวแต่ผมเพิ่มมาอีกเส้นหนึ่ง เพื่อยิงข้างล่างติดข้างบนข้างบนติดข้างล่างเพราะมันประกอบเอา ข้างบนนี่ก็ยิงติด เส้นล่างข้างล่างก็ยิง ติดเส้นบนแล้วก็ติดกาวตรงนี้แล้วก็ติดขอบไม้ไผ่ตรงนี้ ใส่ขอบแล้วก็ขัดติดกาวให้แน่น แล้วก็ ตัวนี้กรงนกตัวนี้น่าจะแข็งแรงที่สุด ตัวนี้เพราะว่า ออกแบบ ให้สวยงาม ตามเนื้อผ้า ก็ใครเข้ามาชมมาดูก็กดติดตามไว้นะครับไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้ เขากินน้ำใบตะไคร้ เพราะว่า ต้องกักตัวกี่วัน9 วันอีก9 วัน นับจากวันนี้ไปก็8 วัน ก็อีกประมาณ8 วันกักตัว ว่า คุณแม่เขาก็กินยาก็ยังเจ็บคออยู่ ก็ซัดเข้าไปอีก9 เม็ดเมื่อวานก็9 เม็ดตอนเช้านี่ก็อีก9 เม็ด แล้วก็ตอนเย็นนี่น่าจะ4 เม็ดก็ลดลงลดลงลดลง ก็คือฆ่าเชื้อ ฟา ลาเวีย ก็เป็นยาฆ่าเชื้อโควิดเนาะ ก็เราก็กินสมุนไพรไปด้วย ก็รอยาโนนุชเขาส่งมาให้เนาะฟ้าทะลายโจรที่แบบที่มันยี่ห้อดีๆ แล้วก็ตัวนี้ก็ยี่ห้อแบบตัวนี้ก็แพงอยู่150ก็ ไปซื้อมาก่อนที่จะกักตัวรีบเบิ่นรถไปซื้อเลย ก็ลืม กักขนมให้ลูกเพราะมันไม่ได้กินมันจะลงแดง ก็ได้กินอยู่เมื่อวานก็ให้เพื่อนซื้อมาให้ เพื่อนเอาเข้ามาให้ ก็ตอนเช้านี้ก็อาจจะโทรก็เกรงใจเขาเนาะเรามันกลุ่มเสี่ยงเราก็ไม่อยากให้เขาเข้ามาใกล้เรา แต่ เพื่อนมันก็โทรมาถามอยู่ โน่นนี้นั่นอยากได้อะไรก็ เหมือนไร้ญาติขาดมิตร เพราะผมอยู่กับแม่อยู่นี่ญาติพี่น้องก็ไม่มีแต่ เพื่อนที่ไปเอาน้ำอะไรให้เขาก็เป็นฝ่ายญาติอยู่มีเชื้อเป็นญาติกันอยู่ แต่มันเป็นญาติห่างๆนะแต่ ญาติก็คือญาตินะเพื่อนคนนี้นิสัยดีชอบ คนนี้เขาไม่ค่อยพูดไม่สนใจใครหรอกแต่ถ้าเดือดร้อนเรื่องอะไรเนี่ย เขาจะช่วยเต็มที่นะเพื่อนคนนี้ แต่ ก็วันนี้ก็จะใช้เวลาถ้าเสร็จผมจะลงคลิปให้ดูเนาะ บอลลูน ถ้าได้ดูคลิปผมนะแต่ ถ้าติดต่อก็ให้ตอบเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่ามัน เวลาอยากได้โน่นนี่นั่นเนาะ ถ้าใส่แป้นบอกเลยนะ ว่าจะให้ใส่อะไรนะแป้น ประตูนะ แผ่นรองประตู ตรงนี้ ถ้าใครสั่งกรงนกจากช่างต้อมเนาะถ้าใครจะใส่ ใต้คอมเมนต์ไม่ต้องโทรไปหาน้องท็อปนะครับนะ เพราะผมเป็นฝ่ายผลิตเขาเป็นจัดส่งเขาแค่รับคิวถ้าจะทำโทรมาตรงนี้ หาช่างต้อมหาแอดนะครับ โอเคนะครับวันนี้รบกวน แค่นี้แต่ติดตามดูคลิปต่อไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ แอด ให้ช่างต้อมคนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมก็เข้าไปลบเพจ ผมว่ามัน ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เมื่อเช้าก็ไปยกเลิกแล้วจะลบดีไม่ลบดี แต่เอาเก็บไว้งั้นแหละก็ดีแล้ว ก็ดูว่าถ้าเขาขึ้นมาว่า ลบเราก็แค่เข้าไปกดยกเลิกมันก็ ใช้ได้เหมือนเดิมแหละแต่ ก็วันนี้ก็รอติดตามคลิปตอนเย็นนะครับเดี๋ยว หุงหาอาหารให้ คนป่วยกินก่อน สวัสดีครับ